ที่เราทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยหลายๆคนลองยีเป็นไปไม่ได้ ปัจจุบันนี้เนี่ยพวกท่านทำให้คำสบประมาทนี้ไม่มีแล้ว เราเป็นโบรกเกอร์ดีเด่นที่คปภ.ยอมรับเรา ผมฝาก ให้ท่านนะทุกคน ช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับ
ผมอยากให้ทุกท่านมองความโชคดีนะครับ ที่ท่านได้เข้ามาร่วมในเครือข่ายบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์
ผมเพิ่งได้รางวัลอันทรงเกียรติจากคปภ.
ยินดีกับบริษัท
ภาพที่
ศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัดค่ะ
ผมเห็นคุณนพพรเดินขึ้นไปรับนั่นคือความภูมิใจที่เงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้
นับตั้งแต่วันที่ผมมีค่าสายงานเดือนละ 100,000 บาทนะครับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาค่าสายงานไม่เคยต่ำกว่าเดือนละ 100,000 เลยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับถือว่าประสบความสำเร็จแล้วในธุรกิจนะครับแล้วก็เป้าหมาย ในส่วนของทีมงานนะครับก็มีเป้าหมายร่วมกันกับผู้นำของทีมงานครับเราอยากจะสร้างผู้นำรุ่นใหม่ๆครับผู้นำที่เข้ามาระดับ5หรือว่าคนที่มีบัตรนายหน้าอย่างเงี้ยครับเข้ามาในธุรกิจเราอยากจะทำให้กลุ่มคนเหล่านี้นะครับเขามีแนวทางที่ชัดเจนให้เขามาเข้าเรียนรู้จากสิ่งที่เราทำไว้ให้เขาแล้วเขาก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับปัจจุบันนี้มันง่ายขึ้นก็คือ YouTube ครับนะ YouTube เนี่ยมันเป็นเหมือนคลังความรู้แบบออนไลน์ที่มีเยอะมากเลยนะครับอยากจะรู้เรื่องอะไรทั้งภายนอกภายในบริษัทมีหมดเลยภายนอกเนี่ยก็เรื่องเทคนิคการตลาดเทคนิคการขายการพัฒนาตนเองนะครับก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้จาก YouTube ข้างนอกแล้วสมาชิกของเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสายงานที่วิจิตรหรือว่าของบริษัทเองหรือว่าต่างสายงานทุกคนก็ต่างนำสิ่งดีๆนะครับนำวิชานำประสบการณ์ของตัวเองที่ทำธุรกิจมาเอาไปแชร์ไว้ใน YouTube อยู่แล้วนะครับคนที่เข้ามาใหม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้จากคนเก่าคนที่ประสบความสำเร็จได้นะครับในระยะเป้าหมาย ยาวๆก็อยากจะให้ทุกคนที่เข้ามาในธุรกิจและมีความตั้งใจ ประสบความสำเร็จกันทุกคนมีรายได้เดือนละแสนกันทุกคนใครที่นะครับกำลังทำงานประจำอยู่ทำธุรกิจอย่างอื่นอยู่นะครับกำลังมองหาอาชีพเสริมลองมาศึกษาธุรกิจประกันครับ เพราะธุรกิจประกันเนี่ยมีข้อดีหลายอย่างมากเลยนะครับก็คือลงทุนน้อยนะครับแต่ว่ารายได้ไม่มีจำกัดในส่วนของธุรกิจ MGM กับศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับนอกจาก รายได้ไม่จำกัดแล้วนะครับเรายังการันตีตำแหน่งด้วยนะครับถ้าเราอยู่ในธุรกิจขยายทีมได้อย่างต่อเนื่อง3ปีนะครับเชื่อว่ารายได้เดือนละ 6-7 หมื่นบาทต่อเดือนนะครับหรือว่าแม้แต่ 100,000 บาทต่อเดือนนะครับเป็นรายได้แบบ Passive Income คุณก็สามารถที่จะทำได้นะครับกับธุรกิจประกันภัยครบวงจรกับศรีกรุงโบรคเกอร์ครับ ลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนเสมือนเราเป็นเจ้าของกิจการนะครับแล้วเราได้เงินปันผลทุกๆปีครับผมก็บอกว่า เป็นอาชีพที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนใฝ่ฝันนั่นแหละนะครับแต่นะครับผมกำลังจะให้มุมมองอย่างนี้ครับว่าศรีกรุงเนี่ยไม่ได้เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับเราไม่มีสิทธิ์เลยที่จะไปขอมีหุ้นกับเฮียนะครับแต่ถ้าในทางปฏิบัติเนี่ยทุกคนสามารถนะครับมีรายได้ค่าบริหารทีมแล้วก็ค่าแนะนำนะครับจากบริษัทได้นะครับซึ่งส่วนตัวของผมเองนะครับผมมองว่าเงินตรงนี้แหละไอ้ค่าบริหารทีมและค่าแนะนำนี่แหละครับมันคือเงินปันผลนะครับที่เราได้จากบริษัทที่เขาปันผลให้เราทุกๆเดือนทุกๆปีนะครับ และผมก็พิสูจน์แล้วนะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกนะครับหลายๆคนนะครับก็พิสูจน์แล้วว่า10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับบริษัทเนี่ยได้จ่ายเงินปันผลให้เราจริงๆนะครับจ่ายจริงๆทุกเดือนเลยนะครับไม่มีแบบไม่คือตรงเวลาทุกๆเดือนทุกวันที่10นะครับ
อืม
และนะครับ จะบอกว่ารายได้ที่เราได้นะครับหลายๆคนนะครับอาจจะเยอะกว่าเงินปันผลในหลายๆบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยซ้ำไป ถูกไหมครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็คือว่าวันนี้ถ้าคุณอยากจะไปลงทุนในตลาดหุ้นที่จะได้เงินปันผลทุกๆปีนะครับคุณจะต้องมีเงินครับจะต้องมีเงินครับ แต่กลับกันนะครับ ในธุรกิจศรีกรุงคุณไม่ต้องใช้เงินครับคุณเพียงแค่ลงแรงแค่นั้นเองนะครับ
อืม
สามารถที่จะมีรายได้เดือนละแสนบาท ได้เช่นกันนะครับวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนครับว่านะครับถ้าคุณอยากจะมีนะครับรายได้แบบ passive income กับศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับคุณจะต้องคิดว่าศรีกรุงคือธุรกิจของตัวคุณเอง นะครับคุณจะต้องทุ่มเทนะครับเรียนรู้นะครับให้เวลากับธุรกิจของคุณอย่างสม่ำเสมอ นะครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับมาสร้างอนาคตด้วยกันกับศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับและผมนะครับหวังว่าคนที่มีรายได้เดือนละแสนบาทต่อเดือนต้องเป็นคุณแน่นอนครับ